สวัสดีครับ ผม นักศึกษาแผนกช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีครับ จะมานำเสนอโครงการชุดฝึก PLC ครับ โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้ครับ 1. นายอัครเดชวรรณฟื้นครับ และผมนายเดชาวัฒน์ทองคำครับ โดย จะมานำเสนอชุด PLC โดยมีนายอัครเดชนำเสนอครับ
PLC จะใช้ PLC รุ่นเคียนนะครับ เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนในวิชาของ PLC เรานำหางปลามาใส่ แล้วใส่ terminal ครับ เพื่อต่อการใช้งานได้สะดวกมากขึ้นครับ PLC สามารถเรียนรู้ได้ ในการใช้งานครับ เราสามารถใช้ไฟ 220 โวลต์เป็นตัวเลี้ยงครับ แล้วมีสวิตช์เป็นตัวควบคุมเพื่อเปิดการใช้งานครับ PLC เราจะใช้มาควบคุมสวิตช์ แล้วก็มอเตอร์ แล้วก็รีเลย์ครับ ใช้เซ็นเซอร์เป็นตัวควบคุมครับ เปรียบเหมือนสวิตช์ครับ PLC สามารถใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนในวิชา PLC ได้ครับ ก็ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ